คุณกำลังชม Lord Dark TV
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุดดากสนามกับ Lord Dark TV อยู่ที่
แพทสเตเดียมสิงห์ท่าเรือทีมใหญ่สุดในคลองเตยนี้
เพราะว่ามีหลายทีมหรือว่ายังไง
มีทีมเดียว
แต่ก็ดีก็เป็นทีมเก่าแก่ครับวันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเยือนซะหน่อยขามานี่ก็มาง่ายมาทางด่วนแล้วก็มาติดแถวนี้
ง่ายง่าย งงหลงไปหมดก็เดี๋ยวเราพาไปดูทุกซอกทุกมุมทุกดากเหมือนเดิมของแพทสเตเดียม
เพราะว่าเหมือนครบวงจรอ่ะผมรู้มาว่าครบวงจร
จริงๆมี
ถามจากพิสิทธิ์มาเมื่อกี้
พิสิทธิ์คือใคร
พิสิทธิ์คือผู้จัดการดูแลสนามแพทสเตเดียม
หญ้าทุกต้นพิสิทธิ์รู้เรื่อง
รู้เรื่องสั่งมาจากไหนพิสิทธิ์รู้หมด
เราเดี๋ยวไปดูกันครับ
อ่ะ ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่หน้าห้องทีมเหย้า
แล้วเรา Dressing Room Home
โอเค
นี่วันนี้เรามีไวเลสแล้วไม่ต้องยื่นแบบว่าเดี๋ยวนี้เราให้รายการเราไฮโซขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ โอเค ลื มโทษที ภาพรวมๆคล้ายๆกันครับแต่จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะแยะ
ก็จะมีเบาะเพิ่ม ห้องน้ำก็จะแปลนคล้ายๆกัน
นี่ที่สำคัญครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของ ทีมท่าเรือสิงห์ท่าเรือ
คือ
โรนัลโด
ไม่ใช่ <laughs> เราก็เลยไม่รู้จะจริงจังกันเมื่อไหร่ <laughs> เลอันโด
โอริเวร่า รู้สึกเขาจะได้เป็นดาวซันโวลีกดิวิชั่น1ปีที่แล้ว
แล้วก็เขาเซ็นทิ้งไว้
ใช่เซ็นทิ้งไว้เมื่อนัดสุดท้ายที่เล่นในบ้านนะครับ
เจอแอร์ฟอร์สแหละ
เซ็นทิ้งไว้เลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าปีนี้เขาดังแน่นอนเลอันโดโอริเวร่าจำไว้เลยศูนย์หน้าตัวนี้เด็ดจริง
โอลิเวร่า
ห้องน้ำนี่ก็เหมือนกันคล้ายๆกันครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแปลนเดียวกันนะ
เป็นแปลนของสนามมีอายุสักพักแล้วเก่าไม่ใช่สนามใหม่ที่เพิ่งสร้างใหม่ครับ
แต่เอกลักษณ์ที่ดีคือเป็นฟุตบอล stadium นะไม่มีลู่วิ่งไม่มีอะไร
ใช่ใช่ใช่ฟุตบอลสเตเดียมในบ้านเรานี่มีน้อยนะ
นับทีมได้
ไหนลองนับดิ
เดือดร้อนกูอีก <laughs> เมืองทองบุรีรัมย์
อ่าฮะ
ที่เนี้ย
แพท
แพท
ปตท
ปตท.อะไรอีก
เอาเท่าที่ผม
ชัยนาท
บีจี
บีจี นี่มีเสียงกระซิบมา
นะ
เลี้ยงกุมารไว้
ที่สำคัญสนามนี้นะนี่ เหมือนเวลา
เหมือนกระดิ่งสนามที่แล้วอะ
ไม่ใช่สนามที่แล้วต้นป่านนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นกระดิ่งอะไรแต่นี่เป็นเหมือนออดเข้าเรียนอ่ะเหมือนตอนช่วงเข้าเรียนอ่ะ
<laughs> แต่นี้ อ๋อแต่อันนี้ไว้ใช้สำหรับ
กรรมการเรียก
แต่ที่สำคัญนะพิสิทธิ์กระซิบมาอีกแล้วว่า มีสนามเดียวในประเทศไทย
กูว่าเรียกพิสิทธิ์มาเลยไหมกระซิบเยอะ
เดี๋ยว <laughs> พิสิทธิ์ไม่ยอมออกกล้องอ่ะพิสิทธิ์อายอ่ะ
เดี๋ยวลองดู เฮ้ย
โอ้ยนี่ไง โอ้โห
ผมว่าคือ
นอกจากเราได้ยินแล้ว นักบอลอาจจะไม่ได้ยินอีกต่อไป
หู ไปแล้วหูไปแล้ว
ฮะพูดอะไรนะ
หูไป แล้ว
ไม่ค่อยได้ยินแล้วหูไปหมดเลย
หูไปแล้ว
ไป
ผมว่า
ต่อ
นักบอลเนี่ยไม่มีอู้แน่นอน
หูเกือบหนวกนี่ยังสะเทือนใจอยู่เลยเนี่ย
กรรมการเรียกต้องไป
อยู่กับบางส่วน
ของ
ของถ้วยรางวัล
สโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย
จริงๆเขาคว้าไว้เยอะมาก
อย่านับเลยเรียกว่าห้องนี้เก็บไม่พอ
เยอะจน ใช่
ที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเลยครับ สโมสรฟุตบอลการท่าเรือไทย FC
อือฮึ
ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิไทยคม FA ครับประจำปี 2009 นัดนั้นเป็นไงคุณในฐานะที่คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลต่างประเทศ
ฮะ <laughs> แล้วจะมาถามผมทำไมนั้นก็เตะที่สนามศุภ
อ่าฮะ
เจอกับ BC เทโรศาสนะ
เสมอกันในเวลา
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ว่าเขายิงลูกโทษตัดสิน
คนสุดท้ายที่ยิงไม่เข้าของเทโรนี่ทิติโนศรีชัย
เขาก็มาเตะบอลชนคานในลูกตัดสินนั่นแหละ
อ่าฮะ
แล้วโดยประตูชัยที่ท่าเรือนี่ใครครับ
พี่พัฒน์ปลายสิงหา
เพราะว่า
ต้นกันยา
เล่นบางอย่างกูจะไม่ทันอยู่แล้ว แล้วก็ได้คว้าถ้วยนี้มาในปี 2009 หลังจากนั้น
อ่าฮะ
2010
ก็ได้
ก็ได้อีก
ลีกครับ
ลีกครับโตโยต้าลีกครับนะเป็นสิงห์บอลถ้วยที่แบบ
จริงๆจริงๆสิงห์ท่าเรือนี่คือถ้าบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยขึ้นชื่อเลยอ่ะขึ้นชื่อเลยในช่วงหลังๆครับ
ใช่ เข้ารอบลึกเข้ารอบลึกตลอด
ดุสิตเฉลิมแสนแบ็กซ้ายดาราเอวี
ได้เชีย
อ๋อดาราเอเชียวันนี้ตอนแรกผมก็งง ดาราเอเชียขอโทษทีครับพี่องค์โทษทีครับ ดาราเอเชียดาราเอเชียไม่กี่คนในประเทศไทยแบ็กซ้ายดาราเอเชีย
อ่าฮะ ใช่
พี่โอ่งดุสิตเข้ามาเคี่ยวหนักมากนะนักบอลแบบคือเห็นแบบผิดหูผิดตา
เพราะพี่โอ่งเขาเป็นคนมีวินัยนี่ใช่ไหม
ใช่อ๋อวังโอ่งเมื่อก่อนดีมทีมอ๋อวังโอ่งเป็นคนมีวินัยประจำดีมทีม
นักบอลก็ต้องมีวินัย อืม
<laughs>
เออ
เนี่ยข้อมูลเราจะมาแทรกๆอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมบางทีอาจจะบางคนอาจเฮ้ยพูดอะไรกันแต่นี่เรื่องจริงนะจริงนะ
จริง อย่างน้อยก็ต้องมีจริงจังบ้างละวะ เพราะว่าถ้าจะสาระมากดูสารคดี เฮฮาหน่อยก็ดูเราฮาเปล่าไม่รู้นะแต่เราฮากันเองอ่ะ
แต่เราหา นี่ครับถ้วย
ถ้วยจำลองที่สโมสรสร้างมา
ครับ
อยู่ตรงทางขึ้นโซน
ครับ
A
โซนเออาจารย์ฝั่งปูนก็เขาจะมีบทลงโทษจาก
TPL
TPL ย่อมาจาก
เขียนว่าไทยพลาสติกโปลิสิกลีก นี่ยังจะให้แย่ให้เล่นทุกอย่างเลย
ไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาก็จะมีกฎบอกไว้เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อน ห้ามด่าทอ
คือเมื่อกี้พี่กิตเขาก็ซิปเรา ก็ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบพี่กิตก็บอกว่าเป็นทางสโมสรเอง
ใช่แต่อย่าให้สโมสรต้องมาเสียตังค์พวกเรื่องพวกนี้เลยและที่สำคัญที่
ใช่
TPL ปรับปุ๊บ TPL ไม่รู้นะเอาเงินไปทำอะไร ปรับไปปรับ
ปรับแล้วก็เงียบไป
ลงข่าวปรับปุ๊บปุ๊บ แล้วเงียบแล้วฝั่งนี้ก็มีป้ายเตือนห้ามพกวัตถุระเบิดห้ามดื่มแอลกอฮอล์ แต่เบียร์ได้นะเพราะว่าแอลกอฮอล์เพียวห้ามดื่ม
ครับ เฮ้ยบ้าอันนั้นเอาไว้ล้างแผล
อ๋อ
ก็มีนะอ๋อก็
ห้ามปาสิ่งของ
ถือว่าเป็นป้ายเตือนที่ชัดเจน
อันนี้คืออะไรเนี่ยห้ามหญ้าคืออะไรเนี่ยอันนี้ป้าย
ฮะไม่รู้ดูไม่ออกจริงๆ
อันนี้อะไรเอากัญชากัญชา อ๋อเป็นวัชพืช
นี่ เนี่ยไอเราก็พยายามจะบอกว่าดูไม่ออก
กัญชา
ถ้ามันพกไอ้นี่เข้ามาฉีดในสนามจริงนะกูยอม
ปล่อยแม่งเถอะ
ไม่เลย
ปล่อยแม่ง
โอเค
ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
นี่มุม VIP สำหรับคน VIP จริงๆวันนี้เรา
อย่างเราเหรอ
VIP สุดๆนะ
วันนี้เขาไม่มีแข่งบอลไงอลังมากเลยนะผมบอกได้เลยว่าเป็นห้อง
<laughs>
VIP ที่ อลัง
ใช่ผมว่าเป็นมุมดูบอลที่ดีที่สุดในโลกอ่ะ
เลยอ่ะ เหรอ
จริงที่นั่งก็สบายมากเลยนะครับ
ครับเป็นโซฟาจาก อิตาลี
อยู่ที่เมืองอะไรพี่เอาโดนบ้างแล้ว
อย่างดี เชฟเวน
<laughs> เชฟเว้นอยู่อิตาลี
โรมอ่ะนี่ไง
ผมสะดุดใจเมื่อกี้ได้ยินพี่กิตกระซิบมาอีกแล้ว
กระซิบมาอีกแล้วก็คือตะข่ายนี่ครับ
ฤดูกาลที่แล้วเป็นสีขาว
ซึ่งแบบเหมือนกันกับทีมอื่นแต่ฤดูกาลนี้เป็นสีสโมสร
ใช่เป็นสีแสดน้ำเงินที่สำคัญ
คือ แฟนบอลท่าเรือเขาจะไม่เรียกส้มน้ำเงินนะเขาจะเรียกแสดน้ำเงินนะที่สำคัญเนี่ยตาข่ายนี้
แสด สั่งทำ handmade เป็นงาน handmade
จากจังหวัดระยองระยองฮิ
ระยอง เป็น
ระยองฮิสั้นจันฮิยาวตราดฮิใหญ่
ฮะที่ใหญ่ไง
ใช่จริงๆจริง
เฮีย อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เลยฮิสั้นอ่ะ
ระยองฮิสั้นจันฮิยาวตราดฮิใหญ่จำไหมครับ
ระยองฮิสั้น อันนี้เป็นของจังหวัดฮิสั้น
รู้สึกว่าสนามท่าเรือนี่เขาแบบเตรียมพร้อมรับฤดูกาลใหม่แบบปึกมากนะ
ใช่
วันที่
ไฟนี่ก็ครบ
23
23เจออะไรพี่
ปอทองระยองฮิสั้น
เนี่ยแหละที่ถักให้พวกเขาแหละนะเดี๋ยวมา เดี๋ยวให้ประตูระยองมาคอยก้มเก็บนี่จากตะข่ายที่หนาๆของเขาเนี่ยแหละ
ปวดหลังมีปวดหลังแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูสิงห์โซนซี
นะหลังจากแวะมาดูของดีหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้ตกใจไปหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่
เขาเรียกว่าสิงห์โซนซี
ถ้าศัพท์ฟุตบอลก็แบบแฟนพันธุ์ hardcore
ครับเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์ดุของสิงห์ท่าเรือ
อ่า
ดุแต่ไม่ได้ทำผิดกฎกติกาอะไรนะเพียงแต่ว่าเชียร์ด้วยความแบบว่า
อ่าใช่ ดุดันใช่
ดุดันดุดัน
มันเราจะไปห้ามปรามความดุดันของคนเราไม่ได้ครับดูฟุตบอลเรามันเป็นกีฬาที่แบบว่าต้อง
ใช่ใช่
support
เวลาแบบมีนักบอลมาทุ่มเงี้ยอาจจะมีแบบเอื้อมมือไปแบบ
อ่า
แต่ไหล่ทักทายหน่อย
อ่าถ้าเป็นของตัวเอง
ถ้าคนของทีมเยือน
ถ้าของทีมเยือนอ่ะ
ทักทายแรงหน่อย
<laughs> แต่เบาๆหน่อย
ใครแบบว่าอยากไม่มีทีมเชียร์นอนอยู่บ้านไป
<laughs> นี่ก็ชวนมาเชียร์นี่ก่อนก็ได้
อ๋อ
เออ
ใครแบบว่าไม่มีทีมเชียร์
ครับก็มาเนี่ย
ไม่รู้จะเชียร์ทีมอะไรมาลองดูท่าเรือเนี่ยคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบอังกฤษสไตล์
อ่า อ่าฟุตบอลสเตเดียม
แฟนบอลพันดุ มิลวอลเวสแฮมอะไรเงี้ยวันนี้ก็เนี่ยครับมุดดากสนามพัสสเตเดียมสิงห์ท่าเรือ
ครับ
ยอดทีมในตำนาน
ตำนานไป
คุณกำลังชม Lord Dark TV ค่ะ